เจอหลุมแล้วนะฮะ เจอหลุมตามคำร้องบอกว่า อุโมงค์ ใต้อุโมงค์ทางลอดนะฮะอุโมงค์ทางลอดที่จะ ออกอุดรธานีนะครับก็เลยลงมาสำรวจแล้วก็เจอหลุมแล้วนะฮะเจอถนนชำรุดแล้วนะครับ ที่ได้ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวส่งให้แขวงทางหลวงขอนแก่นที่หนึ่งได้ซ่อมนะครับ แล้วก็จะซ่อมจุดบนบนอุโมงค์ด้วย ซ่อมจุดบนอุโมงค์แถวๆหน้าร้านอร่อยสยามด้วยก็คือว่าเป็นตะแกรงเหล็กที่มันทรุดตัวมันตุ้มๆตั้มๆตุ้มๆตั้มๆนะครับตะแกรงเหล็กมันมันต่ำกว่าผิวถนนมากทรุดตัวนะครับ แล้วก็เก็บ story หลุมต่างๆในอุโมงค์ด้วยนะฮะ ขอบคุณที่ส่งคำร้องเข้ามานะครับก็มาลงพื้นที่ให้แล้วตอนนี้เดินอยู่ในอุโมงค์นะฮะ ก็สำรวจหลายๆหลุมเราลองดูว่ามีกี่หลุมนะก็จะถ่ายรูปส่งไปแล้วก็บอกรายละเอียดพิกัด แล้วก็ให้ทางหลวง ขอนแก่นเขาช่วยดำเนินการซ่อมหลุมให้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับกำลังเก็บ story หลุมนะฮะ ตรงนั้นด้วยเออหลุมใหญ่มากตรงเนี้ยโอ้เจอแล้วหลุมใหญ่มากนี่